นายสนธิญาสวัสดีอดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนำหลักฐานเดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อยื่นหนังสือต่อพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอให้มีการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงและดำเนินการตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 มาตรา 15 ของนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลหรือสสเต้ที่มีพฤติกรรมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและมีการโพสต์เฟซบุ๊กพาดพิงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกับปฏิบัติหน้าที่และการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบวาระ 8 ปีที่อาจเข้าข่ายการก้าวก่ายอำนาจศาลนายสนธิญามองว่าสสเต้เป็นถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องนำความจริงตามกระบวนการแห่งกฎหมายและมิควรไปก้าวก่ายสถาบันอื่นๆโดยเฉพาะสถาบันศาลยุติธรรมหรือศาลรัฐธรรมนูญทำให้เห็นว่าพฤติกรรมของสสเต้จึงเป็นการกระทำที่นำความเท็จลงไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายแก่สังคมประชาชนในประเทศจึงเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักกฎหมาย